สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนเน่พามาชมสินค้านะคะ เข้ามาใหม่นะคะ สินค้าที่สวยที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ คันนี้เป็นคูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะคะ ลูกค้าขาสวยมากเลยนะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หรือว่าจดทะเบียนใช้งานเดือนมกราคมของต้นปีนี้เองนะคะ คันนี้นะคะลูกค้ารถสวยมากๆเลยสภาพป้ายแดงนะคะ ราคาพร้อมอุปกรณ์นะคะ เราแจ้งราคาเลยเนาะจะไม่ไม่ข้องใจนะคะ ราคาพร้อมอุปกรณ์นะคะ อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ลูกค้าอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ใบมีดดันดินหน้าและผานหลังนะคะ ผานหลังจะเป็นผานพวนนะคะ ชั่วโมงใช้งานนะคะ ลูกค้าราคานี้นะคะ อยู่ที่หลักร้อยชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงใช้งานอยู่ที่หลักร้อยชั่วโมงนะคะ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ลูกค้าดอกยางยังเหลือเยอะมากนะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ เป็นยางยี่ห้อดีด้วยนะคะ เป็นยางของโอตานินะคะ ทั้งยางหน้าและยางหลังนะคะ สีนี่คือสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ปีหกเจ็ดนะคะ ลูกค้าเหมือนได้สภาพป้ายแดงเลยเนาะ แต่ว่าอะไรอ่าประหยัดลงมาอีกเยอะนะคะ ใครที่อ่าอาจจะเทียบราคาป้ายแดงเนาะ ราคาป้ายแดงยังไม่พร้อมอุปกรณ์ก็อยู่ประมาณ เก้าแสน กว่าบาทนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เราได้อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ครบพร้อมใช้งานนะคะ และรถเรามีรับประกันหลังการขายนะคะ รับประกันหลังการขายสูงสุดถึงหกเดือนเลยนะคะ ลูกค้าหรือว่าสองร้อยชั่วโมงหลังจากวันรับรถนะคะ คันนี้ฉลองนะคะ คูโบต้า สี่สิบห้า ปีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดชั่วโมงการใช้งานให้ดู อ่ะ ชั่วโมงเราไม่ได้ถือกุญแจมาด้วยหลักร้อยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราถ่ายเลขไมล์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ รถสวยมากเลยลูกค้าค่ะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ให้ลูกค้าดูสภาพใบมีดนะคะ สียังไม่ถลอกเลยนะคะ สียังไม่ถลอกเลยนะคะ คุณลูกค้าขารถสวยมากนะคะ ใครที่สนใจรับรองคันนี้ไม่ผิดหวังนะคะ เรามีบริการขนส่งให้ทั่วประเทศนะคะ มีบริการขนส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์อ่าขอ location กับเนเน่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้ด้านบนนะคะ สวยจริงๆนะคะ พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ใครที่อยากมาดูสินค้านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาขอนแก่นนะคะ ลูกค้า เราอยู่ที่สาขาขอนแก่นนะคะ หรือว่าแทรกเตอร์ฟาร์มนั่นเองนะคะ โทรสอบถามเนเน่ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาชมสินค้านะคะ ชั่วโมงหลักร้อยนะคะ ชั่วโมงหลักร้อยนะคะ ลูกค้าขา สวยมากเลยนะคะ